<laughs> หวัดดีพี่น้อง พบพ้อกับเซียงใจคือเก่ามื้อนี้ นี่สิก้อยกุ้งเหนียวมื้อนี้ นี่ กุ้งสดๆเลยพี่น้องนี่ กุ้งขาว ฮีดขี้ คั่วเกล็ดออกไปแล้วนี่ ตัดหนวดตัดเคราออกไปแล้ว โอ้ หางเริ่มออก หางออกบ่ทันหมด มันสิคาคอ <laughs> มันสิแหง ฮีดขี้ออกให้หมด มันยังบ่มีพยาธิ อันนี้เกลือเด้อพี่น้อง นี่เกลือ นี่เกลือไทย เกลือไทย ไอโอดีน ใส่หลายๆ มันจะเป็นโรคไต <laughs> อันนี้แจ่วนะฮะ แจ่ว ทางไทยเขาเรียกพริกป่นนะฮะ มักเผ็ดใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็ใส่หน่อย คันผู้มักจวดก็ใส่ได้หลาย อันนี้ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วก็ใส่ เฮ็ดหลายสับหลายส่วนหลายขั้นตอนแล้วมันยากที่เรื่องกินน่ะ อันนี้เกียญี่ปุ่นนี่ <laughs> เกียญี่ปุ่น เกียไทยนี่เกียญี่ปุ่น บ่ต้องใส่หลายก็ได้ อันนี้สากเด้อพี่น้อง นี่สาก อันนี้ครก ตำ ตำนี่ร้องเพลงใส่ก็ได้เด้ <laughs> แต่ว่าตำนี่ มาน้องมา อ้ายสิพาไปอยู่อีสาน ไปกินแกงเห็ดละโงก ซดน้ำโกโก้ ดอกตูมดอกบาน <laughs> ขั่วใส่อีกหน่อยก่อน บ่แข็ง ลืมคาวอันนี้ บักกอกครับ บักกอก บักกอก มัน นี่แหละไฮไลท์ก้อยกุ้งอ่ะ บักกอกนี่แหละ คันบ่ใส่บักกอกนี่บ่แซ่บ บักนาวมันก็ส้มพิเลียน บักกอกนี่ส้มนุ่มนวล ส้มอุบ ใส่สองหน่วยเลย ช่วงนี้บักกอกกำลังหลาย กำลังสุก ยามเกี่ยวข้าว ใส่ในมันพร้อม พอได้อมดูด <laughs> แล้วก็ตำต่อ ปลาแดกนัว หยอดจักหน่อยก็ได้ คันผู้มักอะ โอ้ ลืมบ่ทันปาดฝาตัวนี้ไหม ลืมคาว <laughs> ผู้ลางคนว่าเป็นหยังคือตำใส่หัวเข่า อันย้านห้องข้างล่างเขาเจ้าหนวกหู <laughs> ย้านเขาเจ้าป้อย บางเทื่อเขาเจ้ากำลังหลับกำลังนอน แล้วก็ชิม ทีเดียวรู้เรื่อง ผักหอมครับ ผักหอมเปรย์ ผักหอมบั่ว ผักหอมป้อม โรยลงเลย ให้เบิด ช่วงนี้ผักกำลังถูก <laughs> ยามผักแพงใส่หน่อยเอา ยามผักถูกก็ใส่หลาย เดี๋ยวแล้วตกก้อยกุ้งซื่อ มันยากอิหยัง เหนียวตุ้ยดีไปหยัง แซ่บเลียสาก <laughs> สูตรแซ่บเลียสาก นี่ สาระแหน่ โห้ยจักหน่อย ประดับประดา <laughs> ก้อยกุ้งเหนียว มาเด้อบาดนี้ สะเดา